สวัสดีค่ะนักเรียนป หก วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหาอัตราส่วนนะคะ ทบทวนความรู้กันก่อนอัตราส่วน ถ้าครูเขียน หนึ่งจุดจุดจุดสี่ แบบนี้เราจะอ่านว่า หนึ่งต่อสี่ จุดๆของเราจะอ่านว่าต่อเนาะยังจำกันได้นะคะ แล้วก็การทำอัตราส่วนเขาเป็นเลขที่มาเป็นคู่ ถ้าหนูเอาสองคูณหนึ่งเช่นครูเอาสองมาคูณ สองคูณหนึ่งได้สอง สองตัวนี้ก็ต้องคูณสี่ด้วยก็ต้องเป็นแปดเนาะ เวลามาเขามาเป็นคู่นะคะ การคูณการหารเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นสี่ต่อแปด ถ้าครูเอาสองมาหาร สองหารสี่ครูก็จะได้สองตัวนี้เนาะ ต่อสองหารแปดตัวนี้ก็จะได้สี่นะคะ เป็นสองต่อสี่ เวลาจะทำอะไรเราจะทำเป็นคู่ๆเนาะ ทั้งคูณแล้วก็หารนะคะอ่ะวันนี้ทำคล้ายเมื่อวาน แต่จะเป็นโจทย์ปัญหามาดูโจทย์กันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ช่างสร้างตึกมีอัตราส่วนประตูต่อหน้าต่างเป็นสองต่อสาม ถ้าช่างสร้างประตู ยี่สิบสี่ บาน ช่างจะต้องสร้างหน้าต่างกี่บานถึงจะพอดี อย่างแรกเลยเขาบอกอัตราส่วนประตูต่อหน้าต่างมีคำว่าต่อเห็นไหมอ่ามันคือจุดๆถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูเขียนเลยค่ะ ประตู ต่อหน้าต่าง แต่เปลี่ยนจากคำว่าต่อเป็นจุดสองจุดนะคะ แล้วก็หน้าต่าง อ่า โจทย์เขาให้มาเป็นเท่าไหร่เอ่ย เขาบอกว่าเป็นสองต่อสาม หนูก็เขียนเลยค่ะ สองต่อสาม จากนั้นเขาบอกถ้าช่างสร้างประตู ยี่สิบสี่ บาน แสดงว่าสองของเราเนี่ยมันจะกลายร่างเป็น ยี่สิบสี่ เนาะ อ่ะ ต่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ ต่อ ยี่สิบสี่ นะ จากสองเราจะกลายเป็น ยี่สิบสี่ เขาถามว่าจะต้องสร้างหน้าต่างกี่บาน ถึงจะพอดีนักเรียนต้องหาหน้าต่างที่อยู่ฝั่งนี้ถูกไหมคะ เพราะฝั่งขวาของเราเป็นหน้าต่าง คราวนี้นักเรียนดูซิ สองเนี่ยทำยังไงให้เขาเป็น ยี่สิบสี่ อ่า สองทำยังไงให้เป็น ยี่สิบสี่ ถ้าหนูคิดง่ายๆก็คือ สองคูณสิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ แต่ถ้านักเรียนนึกไม่ออกให้นักเรียนตั้งหารค่ะ เอา ยี่สิบสี่ ไว้ข้างใน เอา สอง ไว้ข้างนอก สองคูณหนึ่งได้ สอง ลบกันเหลือ ศูนย์ ดึง สี่ ลงมา สองคูณสองได้ สี่ ลบกันเหลือ ศูนย์ นะคะ แสดงว่าได้ สิบสอง แสดงว่า สอง ของเราตัวนี้นะคะ ต้องคูณกับ สิบสอง มันถึงจะกลายเป็น ยี่สิบสี่ ตัวข้างล่าง เนาะ อ่ะ คราวนี้เมื่อคูณ สิบสอง ฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาเราก็ต้องคูณ สิบสอง ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเลข สาม ของเราตัวนี้ต้องถูกคูณด้วย สิบสอง เหมือนกัน สิบสาม คูณ สิบสอง เป็น สามสิบหก อ่า ข้อนี้เราได้คำตอบแล้วนะคะ ก็คือช่างต้องสร้างประตู เอ้ยครูขอโทษ หน้าต่าง สามสิบหก บาน เขาถามว่าช่างจะต้องสร้างหน้าต่างกี่บาน หนูก็ตอบตอบเลยค่ะ เขียนทวน ช่าง จะ ต้อง สร้าง หน้าต่าง ฝั่งนี้คือหน้าต่างถูกไหมคะ คำตอบสุดท้ายของเราคือ สามสิบหก อ่ะ หน่วยของหน้าต่างเป็นอะไร หน้าหน่วยของหน้าต่างเป็นบานนะคะ เวลาเรียกหน้าต่างกับประตูเราเรียกเป็นบานเนาะ จบแล้วง่ายๆมากเลยนะคะ แค่เป็นโจทย์ปัญหาเท่านั้น ต่อมาดูข้อที่สอง พ่อเติมน้ำมันรถ ยี่สิบ ลิตร พ่อจะขับรถได้ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร ถ้าพ่อเติมน้ำมันรถ หนึ่งร้อย ลิตร พ่อจะขับรถได้ระยะทางกี่กิโลเมตร ข้อนี้เขาไม่มีคำว่าต่อมาให้ชัดๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นอัตราส่วนของสิ่งสองสิ่ง คือการเติมน้ำมันรถ ยี่สิบ ลิตรเนี่ย จะทำให้ขับได้ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร แสดงว่า ยี่สิบ ลิตรทำให้เกิดระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร อันนี้คืออัตราส่วนนะคะ มันจะเขียนอยู่ในรูป ยี่สิบ ต่อ สามสิบ โดย ยี่สิบ ของเราคืออะไรเอ่ย น้ำมันถูกไหมคะ น้ำมันรถเนาะ น้ำมันรถต่อกับ เขียนในตรงกันนิดนึง ต่อกับอะไรเอ่ย ระยะทางที่เราขับได้ถูกไหม ระยะทาง เพราะเขาบอกว่าน้ำมันรถ ยี่สิบ ลิตรเนี่ย จะทำให้ขับได้ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตรนะคะ คราวนี้เขาถามว่าอะไรเอ่ย ถ้าพ่อเติมน้ำมัน หนึ่งร้อย ลิตร แสดงว่าฝั่งน้ำมันของเราตรงนี้กลายเป็น หนึ่งร้อย ลิตรแล้วค่ะ จาก ยี่สิบ กลายเป็น หนึ่งร้อย พ่อจะขับรถได้ระยะทางกี่กิโลเมตร แสดงว่าเขาถามหาตรงนี้ถูกไหม อืม คราวนี้นักเรียนต้องหาแล้วแหละว่ายี่สิบมันคูณอะไรได้หนึ่งร้อย หนูก็ตั้งหาเลยค่ะ หนึ่งร้อยไว้ข้างใน ยี่สิบไปข้างนอก ยี่สิบคูณอะไรได้หนึ่งมีไหม ไม่มี ยี่สิบคูณอะไรได้สิบมีไหมคะ ไม่มี ยี่สิบคูณอะไรหนึ่งร้อยเอ่ย ยี่สิบคูณห้าจะได้หนึ่งร้อยนะคะ ลองดูก็ได้ อ่ะ ยี่สิบคูณห้า ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณสองได้สิบ นี่ ลบกัน เหลือเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แสดงว่า ยี่สิบ ของเราต้องคูณกับ ห้า ถึงกลายเป็น หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้น สามสิบ ของเราก็ต้องคูณ ห้า เช่นเดียวกัน เพราะอัตราส่วนเขามาเป็นคู่คู่ คูณอะไรคูณด้วยกัน หารอะไรหารด้วยกันนะคะ สามสิบ คูณ ห้า จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อนี้ตอบเลย ตอบต ตอบตอบ พ่อขับรถได้ระยะทาง พ่อจะขับรถ ได้ระยะทาง อ่า ตรงนี้เลยค่ะ ระยะทางอยู่ทางขวาถูกไหม หนึ่งร้อยห้าสิบ ระยะทางหน่วยเป็นอะไรเอ่ย กิโลเมตร อ่ะ จริงๆต้องเป็นเลขไทย อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ประมาณนี้นะคะ ไม่ยากเลย ขอบคุณค่ะ